สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ Niphan Sirisak มาเจอกัน C5 นะครับใน ISO 17020 นะฮะว่าในเรื่องของข้อกำหนดการดำเนินงาน ประเภทต่างๆของหน่วยตรวจสอบนะฮะ พูดไปแล้ว 1 2 3 4 นะครับ 5 นี่จะเป็นเรื่องของความต้องการด้านทรัพยากรแต่ว่า จะเป็นเรื่องของ Facility นะฮะก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกและอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ของหน่วยตรวจสอบนะครับเราไปดูกันนะว่ามันมีข้อกำหนดอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของ Facility นะครับอันนี้ก็จะ มีความสำคัญ พอสมควรทีเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ เครื่องมืออุปกรณ์นะ แรกเลยนะก็บอกว่าต้องมี สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเหมาะสมและเพียงพอนะครับในทุกกิจกรรมของการตรวจสอบนะครับและก็ ต้องมีความปลอดภัยด้วยนะครับ อันนี้สำคัญเลย ต้องปลอดภัยด้วยนะ นี่ตรงนี้เน้นเลยนะฮะ ก็สรุปว่าข้อนี้ จะต้องมีเพียงพอเหมาะสมกับกิจกรรมของหน่วยนะฮะแล้วก็มีความปลอดภัย ข้อ 6.2.2 เนี่ยจะต้องมี ก็เรียกอะไรนะฮะกฎระเบียบหรือ procedure ในการเข้าถึง ในการใช้ นะครับ พวก Facility ต่างๆก็คือต้องมี procedure ในการเข้าถึงในการใช้นะครับ ข้อที่3เนี่ย 6.2.3 เนี่ย ต้องแน่ใจนะฮะว่า พวก Facility เหล่านี้เนี่ยเหมาะสม อย่างต่อเนื่องเลยนะเพื่อที่การใช้งานก็คือ อันนี้ต้องสอดคล้องกับข้อ 6.2.1 ก็คือมีเพียงพอ นะฮะแล้วก็เหมาะสมนะฮะ 624 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ Facility ที่มีอิทธิพลหรือมีนัยยะสำคัญเกี่ยวกับผลของการตรวจสอบเนี่ย จะต้องมีความเหมาะสมแล้วก็มีการชี้บ่งนะครับในนี้เขาก็เน้นนะฮะว่า ไอ้อุปกรณ์ตัวไหนที่มีนัยยะสำคัญต่อการตรวจสอบเนี่ยคุณจะต้อง ก็เรียกอะไรกำหนดนะฮะให้มีการชี้บ่ง นะครับ แล้วก็ ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะฮะข้อ 6.2.5 อุปกรณ์ของ ในข้อ 6.2.4 ในเรื่องของอุปกรณ์ที่มีอิทธิพลนะครับบอกว่าจะต้องได้รับการรักษาตาม procedure นะแล้วก็คำแนะนำนะก็คือสรุปว่าเขาต้องให้คุณมี procedure ในการใช้ Facility ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะที่เป็น Facility ที่มันมีอิทธิพลนะครับกับการตรวจสอบ 626 นะครับก็คือ 6.2.6 เนี่ย เขาก็พูดในเรื่องของความเหมาะสม ของอุปกรณ์การวัดที่มีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญอีกนะครับ จะต้องได้รับการสอบเทียบ ก่อนนำไปใช้งาน นะฮะ และ ระหว่างหรือหลังจากที่มีการใช้บริการซึ่งต้องเป็นไปตาม โปรแกรมที่กำหนดนะฮะก็คือตามแผนที่กำหนดนะฮะ ก็ Facility ที่เป็นอุปกรณ์เครื่องมือวัดนะฮะ ที่ มีนัยสำคัญกับผลการตรวจสอบเนี่ยจะต้องรับการสอบเทียบนะฮะแล้วก็ ต้องปฏิบัติไปตามโปรแกรมหรือแผนการสอบเทียบนะฮะข้อนี้ แล้วก็ 6.2.7 เนี่ยเขาบอกว่าการสอบเทียบอุปกรณ์เนี่ยจะต้องได้รับการออกแบบและดำเนินการนะฮะเพื่อให้มั่นใจนะฮะ ว่าใช้ได้ทุก เขาเรียกอะไรนะใช้ได้ทุกงานนะที่ต้องการวัดนะครับและก็มีความคลาดเคลื่อน นะ อยู่ในระดับนานาชาติหรือระดับชาตินะครับ สอบกลับได้นะฮะไปยังระดับชาติหรือระดับนานาชาตินะ ในกรณีที่ไม่สามารถสอบกลับไปในระดับชาติหรือนานาชาติได้เนี่ยหน่วยงานจะต้องรักษาหลักฐานนะฮะ ความสัมพันธ์ของความแม่นยำของผลการสอบเทียบ ก็สรุปว่าข้อนี้เขาก็บอกว่าคุณต้องออกแบบและดำเนินการนะเพื่อให้อุปกรณ์การวัดของหน่วยตรวจสอบเนี่ยใช้ได้ทุกย่านความถี่ใช้ได้ทุกการตรวจสอบนะฮะแล้วก็มีความคลาดเคลื่อนเนี่ย ต้องว่ากันไปตามมาตรฐาน แห่งชาติและมาตรฐานสากลหรือเรียกว่านานาชาตินะครับ ในกรณีตัวไหนที่มันไม่สามารถสอบกลับไปยังมาตรฐานแห่งชาติและนานาชาติได้คุณจะต้องเก็บหลักฐานความสัมพันธ์ของความแม่นยำไว้นะครับ ก็ อันนี้ก็ 6.2.8 ก็ยังอยู่ที่สอบเทียบอีกเขาบอกว่า การสอบเทียบเนี่ยจะต้อง การอ้างอิงมาตรฐานที่เอามาอ้างอิง นะการวัดจะต้องถูกนำมาใช้สำหรับการสอบเทียบ นะ เท่านั้นไม่มีวัตถุประสงค์อื่นเลยนะก็เรียกว่าเหมือนกับว่าเป็น standard reference นะ ของการวัดเนี่ยจะต้องถูกมาสอบเทียบเท่านั้นนะมาตรฐานอ้างอิงเนี่ยจะต้อง ได้รับการสอบเทียบนะสอบกลับไปยังระดับนานาชาติเหมือนเดิมนะนานาชาติหรือระดับชาตินะครับ แล้วก็อุปกรณ์การวัดเนี่ยจะต้องได้รับการสอบเทียบในระหว่างและใช้ ระหว่างการใช้งานนะครับ ต่อไปวัสดุอ้างอิง ที่เป็นไปได้จะต้องได้รับการสอบเทียบหรือสอบกลับใน ระดับนานาชาติหรือระดับชาติ ก็พูดในเรื่องของเครื่องมือนะฮะก็ต้องมีการสอบเทียบแล้วก็ให้เป็นไปตามแผนนะครับ แล้วก็ต้องสอบกลับไปยัง มาตรฐานชาติและนานาชาติได้รวมไปถึงไอ้วัสดุอ้างอิง นะหรือมาตรฐานอ้างอิง นะครับ ต่อไป 6.2 6.2.11 เนี่ย ก็บอกว่า ในความ เป็นจริงของกิจกรรมของหน่วยการตรวจสอบจะต้องมีระเบียบปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ คุณจำเป็นต้องมีระเบียบปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องของการคัดเลือกและอนุมัติผู้ขายนะ การพิสูจน์และการรับ บริการรับเข้านะครับ มั่นใจว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมีการเก็บอย่างเหมาะสมนะ แล้วก็ข้อ 6.2.2 เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ในกรณีที่มี สภาพของสินค้าที่เก็บ ไว้จะต้องได้รับการประเมินตามช่วงเวลาที่เหมาะสม ในเรื่องของการเสื่อมสภาพนะข้อนี้ก็เน้นไปทางเรื่องของการเลือกผู้ขายอนุมัติผู้ขาย การตรวจรับเข้า การเก็บรักษาอะไรต่างๆนะฮะพวกนี้จะต้อง มีระเบียบปฏิบัติที่ชัดเจนนะครับ 6.2.13 เนี่ยเขาบอกว่าถ้าหน่วยตรวจสอบใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ นะหรืออุปกรณ์อัตโนมัติในการเชื่อมต่อการตรวจสอบเนี่ย ก็ต้องมั่นใจนะครับว่าซอฟต์แวร์ นะ คอมพิวเตอร์ มีเพียงพอ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะยืนยันนะฮะได้ด้วยการคำนวณหรือก่อนที่จะใช้งานนะครับ การยืนยันใหม่ในระยะเวลาของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้อง นะยืนยันใหม่ในเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ ในกรณีนี้ก็คือในกรณีที่เราใช้คอมพิวเตอร์เชื่อมต่ออัตโนมัติกับการตรวจสอบเนี่ยเราต้องมั่นใจนะฮะว่าซอฟต์แวร์ นะครับ มีเขาเรียกว่ามีเพียงพอ นะฮะโดยที่จะต้องมีการ ยืนยันด้วยการคำนวณก่อนที่จะใช้งานนะฮะการยืนยันระยะเวลาของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะครับ บางทีเราซื้อมาปุ๊บเราอาจจะมีการยืนยันแล้วเวลาใช้ไปคุณก็อาจจะต้องมีการยืนยันซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่คุณจะต้องไปหาวิธีการจะยืนยันยังไงเพื่อให้ มั่นใจว่าซอฟต์แวร์คุณยังโอเคอยู่นะครับ ยัง มีความแม่นยำนะเชื่อถือได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ในเรื่องของปรับปรุง ซอฟต์แวร์ให้ทันสมัยเมื่อต้องการ คุณจะต้องมีการปรับเปลี่ยนซอฟต์แวร์นะฮะในกรณีที่ มีเขาเรียกอะไรมีการพัฒนาเทคโนโลยีของซอฟต์แวร์นั้นๆขึ้นไป เช่นเปลี่ยนเวอร์ชันให้เป็นเวอร์ชันใหม่ขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับ จัดทำระเบียบปฏิบัติและนำไปสำหรับการป้องกันความสมบูรณ์นะฮะความปลอดภัยทางข้อมูล อันนี้เขาก็ ให้มีระเบียบปฏิบัติในเรื่องของ การป้องกันความสมบูรณ์และการความปลอดภัยของข้อมูลนะฮะ ก็มองในแง่ของข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะฮะที่อยู่ในซอฟต์แวร์คุณก็ต้องมีระเบียบปฏิบัตินะครับ จะทำยังไงให้มันปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีความสมบูรณ์อยู่ นะคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อัตโนมัติจะต้องได้รับการดูแลให้มั่นใจทำงานอย่างเหมาะสมนะครับ คุณก็ต้องมีโปรแกรมเหมือนกับดูแลมันเรื่องของ maintenance เรื่องของ รหัส password อะไรต่างๆนะครับดูแลคอมพิวเตอร์คุณนะฮะคือมองในแง่ของความลับมองในแง่ของความสมบูรณ์นะครับ มองในแง่ของความเหมาะสมนะครับ 6.2 ยังไม่จบมีเยอะนะครับต้องมีเอกสารระเบียบปฏิบัติในการ จัดการกับอุปกรณ์ที่ชำรุดนะฮะ ต้องนำออกติดฉลากหรือติดเครื่องหมายนะฮะ ก็หมายความว่าในกรณีที่เครื่องมือคุณชำรุดเครื่องมือวัดคุณชำรุดหรือออกนอก range นอกช่วงการวัดแล้วคุณจะต้องมีการชี้บ่งนะครับ แล้วก็ควรจะต้องมี procedure ด้วยนะครับ เราบอกไว้เลยต้องมีนะฮะเอกสารก็เป็น procedure เพื่อที่จะจัดการกับไอ้ เครื่องมือหรือ Facility ที่ชำรุดนี้นะครับ 6.2.15 ก็บอกข้อมูลที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ซอฟต์แวร์จะต้องรับการ บันทึกรวมถึงชี้บ่งอย่างเหมาะสมนะข้อมูลเกี่ยวกับการสอบเทียบและการบำรุงรักษา อันนี้ก็ อย่ามองข้ามนะครับบางทีเราคิดว่าเราซื้อซอฟต์แวร์มาแล้ว เราตรวจรับเรียบร้อยแล้วนะครับเรา ใช้ไปเนี่ยมันมีข้อกำหนดของระบบคุณภาพโดยทั่วไปนะครับว่า ระหว่างการใช้งานคุณมั่นใจ นะฮะว่าซอฟต์แวร์คุณยังแม่นยำอยู่โดยเฉพาะอย่างเช่นซอฟต์แวร์ในการคำนวณ ที่ใช้ในการคำนวณซอฟต์แวร์ที่ใช้ ในการเขียนแบบอะไรพวกนี้นะครับมั่นใจนะครับว่าสเกลมันยังได้พอตออกมาแล้ว100 มิลเท่ากับ100มิลไม่ใช่100มิลออกมาเป็น102อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง มีระเบียบปฏิบัตินะฮะ เรื่องพวกนี้นะครับว่าเมื่อไหร่คุณจะยืนยัน นะฮะว่าซอฟต์แวร์คุณยังอยู่ในค่าความ ก็เรียกอะไรนะความสามารถนะฮะความ เที่ยงตรง อันนี้ก็ต้องไปหาวิธีการดูนะครับ 6.3 นี่คงไว้ครั้งหน้านะครับเพราะว่า 6.2 นี่ก็ยาวพอสมควรนะ 6.2 เนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องของ Facility เพราะฉะนั้นเขาก็เน้นนะว่า Facility คุณจะต้องมีเพียงพอนะครับแล้วก็เหมาะสมนะครับแล้วก็มีระเบียบปฏิบัติในการใช้ นะ Facility ที่มันเกี่ยวข้องที่มีนัยสำคัญกับการตรวจสอบเนี่ยจะต้องได้รับการสอบเทียบนะแล้วก็มีโปรแกรมการสอบเทียบที่ เขาเรียกอะไรนะ สอบกลับไปยังนานาชาติแล้วก็ ระดับชาติได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ การ approve นะการ จัดการเกี่ยวกับเรื่องของการผู้รับเหมาที่ ซื้อขายกับ Facility ตัวนี้นะต้องมี approve พวก AVL นะมีการตรวจรับมีการเก็บรักษานะฮะรวมไปถึงเรื่องของซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ในกรณีที่เราใช้ เชื่อมต่อกับเรื่องของการตรวจสอบ นะครับ อันนี้ก็จะต้อง มีโปรแกรมในการดูแลต้องมั่นใจว่ามันมีประสิทธิภาพเพียงพอไม่ error นะครับ มีความเหมาะสม มีโปรแกรมการยืนยันความสามารถของซอฟต์แวร์นะครับ มีการเก็บบันทึก นะครับ และการป้องกันข้อมูลรั่วไหลนะครับ จากไอตัวชุดคอมพิวเตอร์จากอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ข้อนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกแหละนะฮะก็ข้อ 6 เนี่ยจะบอกว่าสำคัญก็สำคัญทั้งหมดนะฮะเพราะ 6.1 เรื่องของคนคนนี่ก็ จะเป็นตัวอะไรที่มันทำให้เกิดการ error ในเรื่องของการตรวจสอบนะฮะ ข้อ 6.2 เนี่ยก็เรื่องของเครื่องมือ Facility ก็อีกแล้วนะครับ มีคนก็ต้องมีเครื่องมือ ถ้ามีคนแล้วไม่มีเครื่องมือก็ไม่ได้ มีเครื่องมือแล้วไม่มีคนก็ไม่ได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็คงขออนุญาตเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะเป็น หัวข้อ 4.6 นะครับ ก็คงจะว่าในเรื่องของผู้รับเหมาหรือผู้เกี่ยวข้อง นะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ